สวัสดี สวัสดีค่ะ พบกับยายฉิมนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ กดแล้วเข้ามาชมกันค่ะ หากมีการโอนเงินผิดบัญชีนะคะ โอนเงินเข้ามาผิดบัญชีเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ โอนเงินเข้ามาผิดบัญชี ตกใจหมดเลย โอนไปแล้วเขาบอกว่าไม่ได้รับ เงินในบัญชีเข้าหมด จะทำอย่างไรดี อันเด็กแรกเราต้องตั้งสติให้ดีนะคะ ตกใจได้แต่อย่าเสียสติ ให้เรานำหลักฐานนะคะ นำหลักฐานการโอนเงินผิด นะคะ ก็คือสลิปการโอนหรือใบบันทึกการโอน หรือภาพถ่ายหน้าจอของข้อความแจ้งผลการโอนนะคะ พร้อมด้วยสำเนาบัตรประชาชนของตัวเราเอง เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องให้เรียบร้อย ไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ไปลง บันทึกเอาไว้ก่อน แจ้งความให้ถูกต้องเป็นหลักฐาน หลังจากแจ้งความแล้วให้ไปติดต่อธนาคารต้นทางของเรา แล้วส่งหลักฐานการโอนเงินพร้อมใบแจ้งความ เพื่อเป็นหลักฐานว่าเราโอนเงินผิดนะคะ โอนเงินผิดบัญชี จากนั้นนะคะ เมื่อเรา แจ้งความแล้ว แจ้งธนาคารแล้ว ธนาคารจะดำเนินทำการตรวจสอบ กรณีมีการโอนผิดไปธนาคารเดียวกัน ธนาคารก็จะติดต่อ ผู้รับโอนโดยตรงนะคะ แต่กรณีโอนผิดต่างธนาคาร ธนาคารจะติดต่อกับธนาคารของผู้รับโอนนะคะ กรณีผู้รับโอนยินยอมคืนนะคะ นะคะ กรณีผู้รับโอนยินยอมคืน ธนาคารจะโอนเงินคืนเข้าบัญชีผู้โอนนะคะ กรณีผู้รับโอนไม่ยินยอมคืน ไม่สามารถติดต่อได้นะคะ ผู้โอนต้องแจ้งความเพื่อดำเนินทาง กฎหมายต่อนะคะ แต่ถ้ามีคนโอนเงินเข้ามาที่บัญชีเรานะคะ โอนมาผิด อย่าคิดว่าเป็นลาภลอยนะคะ อยู่ๆมีผู้โอนเงินผิดบัญชีเข้ามาที่เราแล้วมีคนติดต่อมาโดยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร บอกว่าโอนเงินผิดเข้ามาที่บัญชีเรา หากเจอกรณีแบบนี้อย่าเพิ่งโอนเงินคืนนะคะ เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพได้ เบื้องต้นเราต้องตรวจสอบรายละเอียดก่อนนะคะ สอบถามชื่อนามสกุลของเจ้าหน้าที่และเบอร์ติดต่อกลับ ตรวจสอบว่าโทรมาจากธนาคารอะไร สอบถามข้อมูลหรือตรวจสอบเอกสารการขอเงินคืนก่อน นะคะ หลักฐานการขอเงินคืนก่อน หากยังไม่แน่ใจว่าเป็นเงินของ ท่านจริงหรือไม่ ให้ติดต่อธนาคารเจ้าของบัญชี เพื่อตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง เมื่อตรวจสอบแล้วเป็นการโอนผิดบัญชีจริง ให้ติดต่อธนาคารเพื่อยินยอมให้หักบัญชีคืนเงินให้เจ้าของบัญชีไปนะคะ อันนี้เราต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะคะ อย่าผลีผามโอนไป วิธีป้องกันการโอนเงินผิดบัญชีนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันการโอนเงินผิดบัญชีก่อนทำการโอนเงินทุกครั้ง ควรตรวจสอบ ให้ถูกต้องก่อนนะคะ ตรวจสอบหมายเลขบัญชีเงินฝาก หมายเลขพร้อมเพย์ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือ เลขที่บัตรประชาชน ชื่อบัญชีของผู้รับเงิน ชื่อธนาคารที่จะโอนเงิน จำนวนเงินที่จะโอนนะคะ ทั้งนี้เพื่อป้องกันการผิดพลาดจากการโอนเงินผิดบัญชีที่อาจเกิดขึ้นได้ จะได้ไม่เสียทั้งเงินและเวลา การตามเงินคืนภายหลัง นอกจากในกรณีที่เราเป็นผู้โอนผิดบัญชีแล้วต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ธนาคารไม่มีอำนาจในการดึงเงินกลับเข้าบัญชีผู้โอน เว้นแต่ได้รับการยินยอมจากเจ้าของบัญชีที่เราโอนเงินผิด รวมทั้งในส่วนของค่าธรรมเนียมการโอนไปและโอนกลับนะคะ เราต้องเป็นผู้รับผิดชอบเอง และหากเราเป็นผู้ได้รับโอนเงินมาผิดบัญชี แล้วไม่ยอมคืนเงินให้แก่เจ้าของบัญชีนะคะ ถือว่าเป็นความผิดทางอาญาในข้อหายักยอกทรัพย์ ยักยอกทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคืนให้เขาไป อยู่ดีๆได้ลาภลอยพร้อมกับทุกขลาภไม่ดีนะคะ ทรัพย์ของเขาก็ต้องคืนเขาไป ทำอะไรก็โปรดใช้ความระมัดระวังนะคะ ขอบคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ